สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน
เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการงานมหาบิ๊กคลีนนิ่งค่ะของชาวบ้านราชธานีอโศกนะคะเรามาช่วยกันที่จะเคลียร์พื้นที่ณตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณ ทางเข้าหมู่บ้านราชธานีอโศกค่ะจะมีป้ายแล้วก็ตรงตรงถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่จะ เข้าอาชีวะอะไรเงี้ยค่ะทางแยกที่เข้าหมู่บ้านมันเป็นสามแยกตรงนี้นะคะ ก็ โดยขอบข่ายงานวันนี้นะคะที่เราจะทำกันก็คือเคลียร์พื้นที่ค่ะเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเนินคล้ายๆเขาเนี่ยค่ะเราก็จะเคลียร์พื้นที่ทั้งไม้ที่มันที่ตายแล้วก็ไม้ ไม้ไม้ที่เป็นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคลียร์แล้วก็กองไว้ อ่าเห็นบอกว่าเขาจะมีทีมขนก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่ใช้รถมาขนเราก็จะเคลียร์ไว้นะคะเนี่ยเด็กๆนักเรียนก็วันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยค่ะเพราะว่าเด็กนักเรียนคือรวมกันสามสถาบันอย่างที่เรารู้มานะ มีศรีสะมีราชธานีอโศก มีปฐมอโศกแล้วก็มีสันติอโศกค่ะเด็กนักเรียนก็จะค้าค้ากันมาทำงานร่วมกันในแต่ละทีมในแต่ละวันนะคะเนี่ยค่ะก็จะก็จะมีประมาณนี้ส่วนผู้ใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะคอยกวาด เคลียร์พื้นที่ที่มันเป็นขี้เลน ขี้เลนประมาณนี้แล้วก็ทำให้มันสะอาดสะอ้าน มันก็ ส่วนหนึ่งก็คือไอ้เคลียร์เนี่ยมันก็ยังยังไม่สะอาดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเปียกมันแฉะมันอะไรเนี้ยขี้เลนมันขึ้นมาเราก็จะมีทีมนึงค่ะ ทีมที่ใช้น้ำฉีดเนี่ยเราจะเคลียร์ให้มัน ตรงนี้ให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงสะอาดสะอาดก่อนแล้วก็เอาน้ำมาฉีดไล่ไล่ขี้เลนนี้ลงไปค่ะเนี่ยก็จะมีใครใครฟันก็ฟันไปใครใช้มีดก็นี่ฟันไปเลย ก็เนี้ยค่ะก็จะเคลียร์ให้มันสะอาดสะอ้านประมาณนี้ส่วน พ่องานก็จะเป็นพี่ดมค่ะพี่ดมก็จะรับผิดชอบอุดมงามศิรินะคะก็จะรับผิดชอบพาพวกเราทุกคนมาทำงานตรงนี้
คุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดิน อุบลน้ำใจคนไทยไหลริน พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยาหกสองยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มต้มทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจ ที่อยากยืนเมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล